Understand? Hey, you know? ไม่ต้องเข้าใจ และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึง real อะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้ไม่ต้องเข้าใจเอ้ย และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึง real อะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้ไม่เอาเดี๋ยวทำเบ่งทำเก๋าแล้วมึงจะหาทำไมถ้าแรปไม่ดีอย่างใครเขาเหมือนกับดอกไม้มันมีวันเหี่ยววันเฉาสวดศพมึงด้วยแสลงแล้วเลยเขาต้มวันเผาเพราะว่าแรปกูทำมึงเหงามึงไม่มีเพื่อนคบให้ปากจนคอแตกยังไงก็ไม่ได้เลื่อนยศฟังกูให้ดีให้มึงจดและก็จำคำแสลงกูเสียดแทงแบบว่าอัดและก็ตำที่กูทำเป็นประจำที่รับทุกวันและไม่มีหยุดสะดุดซะที่ไหนไม่เห็นมีใครจะเข้ามาฉุดโฟกันยาวๆไหลๆไปไม่มีสุดแต่ว่าแรปมึงหลับในกูเลยถึงไม่เดินเข้าไปปลุกโอ้โหอีหอยยาห้ามเดี๋ยวโดนกูหวดไม้หักโฟกูเพลินเพลินเหมือนพักทั้งสวดแล้วหลับกลางคืนก็เดินเดินไปให้ตำรวจเขาจับพวกมึงก็เยิงเยอะเดี๋ยวโดนกูตบล้าวหนักเลยพูดด้วยกูขมับเดี๋ยวโดนกูสับเข้าที่หน้ามึงหรือกูว่าที่บ้าสมองมึงหลอนเอามากๆคนไหนว่าที่ซ่ามึงคงล่วงมันไม่ยากไหนว่า flow ที่มึงบอกว่าแหวกแหวกคมในฝันแต่ชักออกมาสนิมแดกไม่ใช่เพชรแต่กูกระเทาะหินแตก OGNC ฮะจะทำพวกมึงหลอนแดกเดินมาลำพังเคยจงพวังขุมสมบัติลายแทงอะกูเอาไปจำนำรวมๆก็ดีแต่มีพวกเลระยำพูดมากอ้อนตีนอยากเอาส้นตีนไปตะบันและกูไม่รู้มึงเป็นเสือหรือมังกรถ้ามึงมีมีดที่กูถือคือกระบองได้แต่หดหัวมึงก็เต่าในกระดองดูท่าตอนเด็กบ้านมึงให้ดูแต่ละครไงไม่ต้องเข้าใจ และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึง real อะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้ไม่ต้องเข้าใจเอ้ย และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึง real อะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้
Yeah ศิลปินไม่ใช่นักเลงครับ ไม่ต้องหาเรื่องเป็นกูไม่เก่งนะฟัง flow ฟังฟิป spit บรรเลงยับไม่เห็นพวกกู diss คิดว่าทำแต่เพลงรักเหรอมันจะ fuck diss ใครก็ diss อย่าเสือกมา diss กูทำเหี้ยอะไรทำไมไม่คิดดูมึง diss ผิดคนเดี๋ยวได้เจอฟิปกูผ่ากะโหลกแบบ say hi กูจัดจนจบพวกสไตล์เกย์ทำมึงสับพงกไอสัตว์ตลก มากันให้หมดกูจะตบไปเป็นควายพวกโง่สมองไม่เต็มไง say hi OG you know me กูเป็นใครอย่าหลุดประเด็นไปสะดุดไม่เป็นไร แพ้กูไม่โทษฟ้าฝนไม่เป็นใจคว้างมึงกระเด็นไกลแบบว่าเป็นไม้ กระสาดกระเซ็นไปพลาดศัตรูมึงเป็นไฮกูหมดความเป็นตายให้พวกควายเองส้นตีนประทับหน้า จนมึงยับแน่และเขียนหน้าแม่มึงด้วยลายเซ็น say hi สัตว์
ไม่ต้องเข้าใจ และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึง real อะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้ไม่ต้องเข้าใจเอ้ย และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึง real อะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้
โอ้โห เรานี่หนักเลยนะ พูดกันไปเรื่อยเลย
ใช่พี่ใช่
ไม่ใช่แล้วพวกมึงเนี่ยไอ้เฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือแบบ underground อะ
ที่เขาปาดผมเลยอ่ะ
เวลากูถามมึงก็ตอบอย่ามาหยามเดี๋ยวก็จามด้วยศอกดีแต่ปากให้มันได้อย่างเลยให้กูลงมือทำมันอยู่ตลอดเอาแต่ต่อแต่มึงได้ดักอาจใช้หลอดเดี๋ยวมึงรู้จักไม่ต้องเล่าเพราะกูต้องจัดพวกเจ็บไม่จำเดี๋ยวมึงได้เล่าเวลากูถามมึงก็ตอบอย่ามาหยามเดี๋ยวก็จามด้วยศอกดีแต่ปากให้มันได้อย่างเลยพวกกูลงมือทำมันอยู่ตลอดเอาแต่ต่อแต่มึงได้ดักอาจใช้หลอดแต่มึงรู้จักไม่ต้องเล่าเพราะกูต้องจัดพวกเจ็บไม่จำมึงได้เล่า
เวลากูทำเอื้อมดู ขอร้องอย่าไปเล่นกับเส้นประสาทกูกูไม่สนเลยสักนิดอยากจะเป็นพวกมึงต้องหัดคิดเอ๊ะไหลมาเป็นคลื่นยะมึงต่ำเป็นน้ำตื้นเอ๊ะแต่กูแทงเข้าคอยะกูคิวเต็มอสอกกูคมที่กูซามูไรมึงบาดกูได้คมกันไกลตอมงัดและมึงหัดเรียนคอร์สกูสเกิร์ตไปอยู่นิวยอร์กอยากจะเอามึงก็เปิดประเด็นแล้วกูเปิดบอลยังกระแสไซเลนองศายังไม่ตรงยังยิงโดนเองก็แทกหน้าออกจับเป็นจังหวะเอง
ถามมึงก็ตอบอย่ามาหยามเดี๋ยวก็จามด้วยศอกดีแต่ปากให้มันได้อย่างนี้พวกกูลงมือทำกันอยู่ตลอดเอาแต่ต่อแต่มึงได้ตัดอาจใช้หลอดแต่มึงรู้จักไม่ต้องเล่าเพราะกูต้องตัดพวกเจ็บไม่จำแต่มึงได้หลับ
กูไม่คุยกับไอ้พวกมาหยามถือกบองตัวไอ้พวกซักถามกูไม่ฟังคำที่พูดปากหวานกูเจ็บไม่จำกูคุณทับหน้าฐานพวกมึงปากหวานแต่สนานยอดแย่พวกก็ลองถามกับอ้างล้อแร่ยิงหงนัดเดียวมึงก็คงรอดยากโดยเคกูโอกาสมึงคงไม่รอดหรอกกูถามมึงก็ตอบอย่ามาบอกว่ามึงเข้าใจสิ่งที่กูทำมันเป็นสิ่งฝังใจซึมเข้าไปในเลือดมันก็เลือด